เลย นี่ครับผม โอ้ เรียบร้อยดีเลยครับผม
กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนด้วยละกันครับ ที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีทองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยละกันครับ
โอ้ มาแล้วมิดล้อเลยครับผม ยังไม่รู้เรื่องเลยครับผมนี่ <laughs> ตอนนี้นี่เรียบร้อยแล้วครับรถหน่วยนะครับผม มิดล้อเลยครับผมแจ๋วจ้าบเลย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทาง YouTube ที่รักและเคารพทุกท่านครับผม ออกงานอีกแล้วครับผมนะนี่แหละครับผลงานเกินราคาติดต่อสอบถามราคากันได้ครับ 0827567294 ทวีชัยภาพยนตร์ครับ บุรีรัมย์บ้านเรานะฮะไม่เกิน 30,000 ครับผมติดต่อมาได้นะครับผมชุดใหญ่ให้นะครับผม วันนี้ ลงแค่16 เมตรเด้อพี่น้องนะครับผมวันนี้ลงจอขนาดกลางให้นะครับตู้เบสจะเต็มให้เหมือนเดิม21 นิ้ว SA ข้างละ24 ดอกครับผม ตอนนี้ต้องถ่ายในส่วนของตู้ลำโพงออกก่อนนะครับผม โอ้เนาะ มาถึงกับมิดโลเลย ยังไม่รู้เรื่องเลย งานนี้เบรกครับผม <laughs> ไปแล้วครับ ยวบเดียวเองเนาะจมเลยโอ้มิดโลเลย นี่ครับผม โอ้ เรียบร้อยดีเลยครับผม
ไม่รถเหรอ ไม่ใส่นี่
นี่ครับผม อันนี้โดนเบรกนะครับ <laughs> รถหน่วย ไม่เป็นลีกบ้านกลุ่มบ้านด้วยเนี่ย ถ้าแบบนี้น่าจะจมทุกที่อ่ะ เดี๋ยวถ่ายตู้ออกก่อนนะครับ โอ้นะนี่ก็เพิ่งเกี่ยวใหม่ๆเลยนะครับผม ดินก็แข็งอยู่นะนี่
แข็งแล้วครับแต่ว่าแข็งแต่ของลือ เกี่ยวข้าวเมื่อวานเอง
ใช่ไหม
เราสมัย
เนี่ยเกี่ยวออกเมื่อวานเองครับผม
ข้าวเกี่ยวใหม่ๆเลย
มิดโลเลย อ๋อติดต่อมาครับผมบุรีรัมย์บ้านเราไม่เกิน 30,000 นะครับ ราคาไม่แรงผลงานเกินราคา นะครับกับทีมงานทวีชัยภาพยนตร์ วันนี้ก็จัดเต็มให้เจ้าภาพเหมือนเดิมครับผม วันนี้ก็จะมี2รายการนะก็จะเป็น นะลำโตกรจากทางด้านโคราชนะครับผม สตาร์ทรถแล้วครับ โอ้นะ ไม่น่าจมเลยครับผม ไม่งั้นนี่ก็จะ ทำงานได้เร็วกว่านี้นะครับตอนนี้ต้องเอารถกระบะมาถ่ายออกนะครับ อันนี้ก็ ในส่วนของแม่ค้านะครับเริ่มทยอยกันมาแล้ว มิดโลเลยครับพี่น้อง เรียบร้อย ก็เบรกก่อนครับผม นะแต่ก็ไม่ไกลครับผมตู้ SA ไม่ได้หนักเท่าไหร่นะครับ ยก4คนสบายนะครับ ฝั่งนี้ก็ทยอยเอาออกก่อนนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับมีงานทุกครั้งติดต่อสอบถามมาได้ครับผมอีกหน่วยหนึ่งที่ บอกได้เลยว่าผลงานเกินราคาจริงๆครับผมหน่วยนี้ นะ วันนี้ก็เป็นงานศพนะครับนู่นฝั่งนู้นก็ได้ยินเสียงธรณีมาอีกแล้วนะฮะ ตาย ติดติดกันเลยครับผม นี่ครับ ตั้งศูนย์เรียบร้อยนะครับในส่วนของตู้ลำโพง เริ่มทยอยลงแล้ว โอ้บรรยากาศช่วงนี้นี่มันสุดยอดจริงๆเลยครับผม คิดถึงสมัยเด็กๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยครับผมอย่าไว้ใจนะครับดินแบบนี้ครับผม อย่าไว้ใจเด็ดขาดครับผมนี่นะเกี่ยวข้าวเมื่อวานเองครับพี่น้องนี่ พร้อมที่จะจมเลยครับ หมดดอนเลยปาลีจะได้ค่อยชั่วโมงเลยเนาะแม่นะ <laughs> อาจารย์บูตัวหน้าดิ รถเห็นนะ ฮะ
นี่บอกแต่โศกไงเนี่ย
อ๋อนี่เบิกเตยโซงเนาะนู่นนะ โอ้ร้อนครับพี่น้อง นี่ บาด ไว้ใจไม่ได้เลยนะครับผมนี่นะครับดินแบบนี้นี่อันตรายครับผม ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ถึงกับมิดโลเลยปลุยเลยครับผมยังไม่รู้เรื่องเลยครับ นะฮะ สุดยอดเลยครับผมงานนี้ แบกอย่างเดียว สี่ตู้เองหอบแล้ว <laughs> อีพี่ว่าเอารถกระบะไปตั้งหัวแล้วก็ถอยเอาอะ วิ่งเข้าวิ่งออกอะ
ชั้นสองชั้นแรกลงมาก็ต้องลงอีกนี่เสมอเลยเปรี้ย
คอยเอาชั้นสองบ่รถกระบะ ใช่ไหม โอ้สุดยอดจ้ะ งานง่ายกลายเป็นงานยากแล้วครับพี่น้อง นะฮะมาถึงก็ติดเลยครับผม เรียบร้อย เอาออกไป เบรกก่อนนะครับชุบ แถวแรกนะฮะ เดี๋ยวแถวที่สองก็จะ เอารถกระบะถอยเอานะครับ เยี่ยมเลย ยังไม่รู้เรื่องเลยมาถึงก็เรียบร้อยเลย ได้ถอยไปถึงนั่นหรือว่านี่มาตรงนี้ก็เรียบร้อยเลย
ไม่รู้ไม่ได้มา
ใช่ไหม
น่าจะลงมาตรงนี้ก็เรียบร้อยเลย
น่าจะลงมาแล้วติดเลยนั่นนี่ ยังไม่ได้ไปไหนเลย ด้านบนนี่แข็งแข็งเนาะดินเนี่ย
โอ้น้ำหนักมันเยอะ ตั้ง20 ตันนะรถ
เนี่ยครับ ดุบดับดุบดับเลย เอียงข้างหนึ่งก็เท่เร่เลยครับผม แต่บรรยากาศหนังนี่สุดยอดแล้วครับช่วงหน้าหนาวแบบนี้นี่ ดูหนังสมัยก่อนเนาะระบบฟิล์มเนี่ยโอ้นะฮะ พากัน จุดไฟนะผิงไฟช่วงหน้าหนาวนะครับ ปลายฝนต้นหนาวแบบนี้มัน เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับ คลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศให้ชมแล้วกันนะครับผม ฝากผลงานด้วยนะครับผม บุรีรัมย์บ้านเราไม่เกิน 30,000 ครับผมติดต่อเข้ามาได้ครับผม จัดชุดใหญ่ให้นะครับวันนี้ลงจอขนาดกลางนะครับไม่ได้ลงจอใหญ่ให้นะครับ ก็ตามพื้นที่แล้วกันนะครับช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะมีลม ค่อนข้างที่จะแรงนะครับเอาจอขนาดนี้ก็พอ คลิปนี้ไปก่อนแล้วกันครับพี่น้องโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ